สวัสดีครับ วันนี้เจอกับสวนหลังบ้านอีกแล้ว วันนี้จะเอา ขวดน้ำมาเป็นที่ อบต้นไม้นะครับ อันดับแรกเราก็ตัดขวดน้ำก่อน ตัดโคนก่อน ตัดพอตัดแล้วก็จะได้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เจาะรู เจาะรูด้านตูดนะครับ แล้วก็ เอาต้นนี่น่าจะเป็นต้น เบอร์เปิลเมอร์เบิลมาร์กอะไรเนี่ยนะครับ ปลูกเข้าไป ตัวปลูกเสร็จก็ เอาเทปพันนะครับ นี่ครับจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ พันให้สนิทนะครับ อันนี้ทดลองทำนะครับ ทีนี้ก็จะไปเอาไป ไว้ที่หลบแดดอีกสักเดือนหนึ่งครับ หรือว่าสักสิบห้าวันแล้วก็ค่อยมาดูว่า มันมีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างครับ ไม่รู้จะง่ายกว่าหรือยากกว่า มือใหม่ครับ ลองไปเรื่อย เอาของที่ ทิ้งแล้วมาลองดัดแปลงครับผม ครับก็แค่นี้นะครับ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ ทำไปเรื่อยครับผม สวัสดีครับ